ฟิล์ม อัดคลิปร่ายยาวแจงรับเงินอภิรักษ์กว่า เจ็ด ล้านบาท เผยแค่ถูกจ้างให้ทำงานให้ แถมยังได้เงินไม่ครบยันไม่เคยรู้เห็นเรื่องฉ้อโกง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมกรณีมีชื่อเกี่ยวข้องกับ Forex สาม ดี และยอมรับว่ามีการรับเงินจากนายอภิรักษ์ โกฎธิเนื่องจากถูกจ้างให้ทำเกม โดยเขียนข้อความว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะครับ ขอย้ำอีกทีว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจ Forex สาม ดี ไม่เคยไปชวนใครไม่เคยไปรู้เห็นหรือไปเล่นในระบบของ Forex สาม ดี ผมและบริษัทเป็นเพียงคนรับจ้าง เมื่อมีลูกค้ามาจ้างงานเราก็ต้องทำครับ และในเวลานั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีมงานผมตรวจสอบกันดีแล้วว่าบริษัทผู้จ้างไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร เลยรับทำเกมให้ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกๆคนนะครับ และตัวผมจะเข้าไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดแก่เจ้าหน้าที่ในวันที่ แปด นี้ครับ ถ้าขอเจ้าหน้าที่ไปเร็วได้จะรีบไปเลยครับ ทั้งนี้ฟิล์มได้โพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงมีความยาว หก นาทีระบุว่าเรื่องที่บอกว่าตนเกี่ยวโยงกับ Forex สาม ดี ขอบอกว่าตนไม่เกี่ยวข้องและไม่เคยรู้เห็นว่าเขาไปหลอกลวง หรือไปอยู่ในวงแชร์นั้น แต่เหตุผลที่มีชื่อตนไปอยู่ในบริษัทนี้ เนื่องจากตนมีธุรกิจหลายตัวและทำมายาวนานมากหลักๆ คือบริษัททำโปรแกรมเมอร์รวมถึงซอฟต์แวร์และเกม ฟิล์มรัฐภูมิ แจงปมรับเงิน อภิรักษ์ Forex สาม ดี เผยยอดหลักล้านบาท พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ฟิล์มรัฐภูมิเตรียมหอบหลักฐานเข้าพบ ดี เอส ไอ ไม่เกี่ยว Forex สาม ดี ฟิล์มกล่าวต่อว่าสำหรับเกมมีการทำให้กับทั่วโลก ซึ่งมีบริษัทมาจ้างทำเยอะมากทั้งบริษัทระดับโลก รวมถึงภาครัฐและเอกชนของไทย เช่นเกมของโรงพยาบาลเกมที่สอนเด็กเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรม เราทำเกมมากกว่า หนึ่งร้อย เกมหลากหลายกระทรวงและหลายบริษัทที่มาจ้าง ฟิล์มกล่าวอีกว่านายอภิรักษ์เข้ามาติดต่อกับตนแล้วให้ตนและทีมงานเข้าไป present ตอนแรกเราก็สกรีนเป็นอย่างดีแล้ว และไม่ประมาทว่าบริษัทมาจากไหนผิดกฎหมายหรือไม่ แต่ในวันนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยังไม่พบว่าผิดกฎหมายแล้วเราไม่รู้ว่าเขาไปโกงเงินใครมาหรือทำอะไร เราเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างให้ทำงาน ฟิล์มกล่าวต่อว่าเขามาจ้างบริษัทตนให้ออกแบบเกม ตนก็ถามว่าจะเอาเกมไปทำอะไร เขาบอกว่าจะเอาไปส่งให้ค่ายการีนา แล้วก็เอาไปขายตนบอกว่าดีเนาะยังหนุ่มแน่นอยู่เลย รวยจังเลย เขาบอกว่าเขาขายรถซูเปอร์คาร์เราก็บอกทีมงานว่าโอเคทำเกมให้เขาแล้วกัน ฟิล์มกล่าวอีกว่าเราเซ็นสัญญาทุกอย่างมีเอกสารสัญญาครบถ้วนในการรับจ้างผลิต เขาจ่ายเงินมาที่บริษัทแล้วเราก็ทำงานไปตามปกติพอช่วงหลังประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเริ่มไม่ได้เงิน เราก็โทรตามเขาก็หายสาบสูญไปแต่มาตามตัวได้ประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทีมงานเขาติดต่อกลับมาว่าคุณอภิรักษ์กลับมาแล้ว อยู่ต่างประเทศตลอดเลยและจะไปต่างประเทศอีกแล้วตนจึงรีบตามกลัวไม่ได้เงินเขาก็บ่ายเบี่ยงแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆจนเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีชื่อตนเข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ ฟิล์มกล่าวต่อว่าเราตามไปเรื่อยๆเขาก็ไม่โอนเงินให้บริษัทเรา เราตามทุกวิถีทางจนเขาติดต่อกลับมาว่าจะโอนเงินตรงมาให้ตนเลย นี่จึงเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงมีชื่อตนเข้าไปด้วยตนบอกให้เขาโอนมาเลยเงินก็เข้ามาประมาณเจ็ดล้านบาท แต่ไม่ได้จ่ายงวดเดียวแบ่งเป็นงวดละประมาณสองล้านบาทจนถึงเจ็ดล้านบาท แต่ยังจ่ายไม่ครบตามสัญญาที่ทำเกมให้แล้วเขาก็หายไปเลย เราตามตลอดจนมารู้อีกทีตอนเป็นข่าวแล้วเอกสารมีการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องทุกอย่าง ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเอาไปยื่นให้กับ ดี เอส ไอ เพื่อชี้แจงเราเป็นผู้รับจ้าง เราไม่รู้เห็นว่าเขาฉ้อโกงแล้วผมก็คงไม่เข้าไปเล่นถ้ารู้ว่าเป็นวงแชร์หรือหลอกลวงประชาชน ฟิล์ม กล่าว